สวัสดีครับ BANK ครับ ไอ้เหี้ยมาถึงก็หัวเราะเลยอดขำไม่อยู่ คือตะกี้ผมกับน้องเว้ยผมกับน้องนั่งคุยกันเรื่องพายุเว้ยฝนมันตกไงที่บ้านที่จันทบุรีตอนนี้ฝนตกหนักมากครับ
เออ
เออแล้วผมกับน้องนั่งคุยกันเรื่องพายุเว้ย ก็ถามถึงว่าพายุไซโคลนมาจากไหนเว้ยน้องผมบอกว่าพายุไซโคลนมาจากโคลนเว้ยมาจากมาจากการดูดโคลนขึ้นไปเป็นพายุเว้ยมันเลยเรียกว่าไซโคลนเว้ย ไอ้เหี้ยถึงถึงก็แบบว่า search หาข้อมูลใน Google เลยข้อมูลใน Google เนี่ย มันบอกว่าพายุไซโคลนมาจากมหาสมุทรอินเดียครับก็คือไม่ได้เกิดจาก ไม่ได้เกิดจากโคลนขึ้นมา เป็นลมหมุนดูดโคลนขึ้นมาเป็นพายุไซโคลนนี่นี่นี่น้องน้องอยู่หลังนี่ อะตอมอะตอมมาปูชี
จะบอกเขาดิโอ้โห
โคตรนะ พายุไซโคลนดูดโคลนขึ้นไปครับดูดโคลนขึ้นไปเป็นพายุกันเลยเป็นเป็นเป็นพายุไซโคลน
โอ้โห
โอเคแค่นี้ครับไปแล้ว
คุณรู้ไหมว่า